สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ชินจะมาแบ่งปัน 5 คำศัพท์เกี่ยวกับวิชา coding ที่ชินเพิ่งจะได้เรียนรู้มาครับ จะมีคำไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันเลย คำศัพท์คำที่หนึ่งครับ คือ variable คือตัวแปรนะครับทำหน้าที่เก็บข้อมูลครับ อย่างเช่น ตัวเลข ตัวอักษร และข้อความครับ คำศัพท์คำที่สองครับ คือ loop หรือ repeat ครับ คือการทำซ้ำนะครับ อย่างเช่น เรามี robot ตัวหนึ่งนะครับ เราอยากให้มันเดินไป 5 ครั้งครับ เราก็แค่ใส่เดินไปครับ แล้วก็เอา loop ใส่เข้าไปครับ แล้วก็เขียนจำนวนค่า loop ให้เป็น 5 ครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ คำศัพท์คำที่ 3 ครับ conditional คือเงื่อนไข ใช้ในการตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำกระบวนการอะไรบางอย่าง เช่น if else ครับ คำศัพท์คำที่ 4 ครับ คือคำว่า bug ครับ bug คือจุดบกพร่องของโปรแกรมนะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินกันใช่ไหมครับ ที่เขาเล่นเกมแล้วเขาบอกว่าเกมนี้มีบั๊กคือเกมนี้มีจุดบกพร่องของเกมนะครับ คำศัพท์คำที่ 5 ครับ คือ debug ครับ debug หมายถึงการแก้จุดบกพร่องของโปรแกรมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 5 คำศัพท์ที่ชินพามาเรียนรู้ในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ชินด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย